รู้จักตัวละครเหล่านี้ไหมฮะ รู้จักเกมของพวกเขาไหมฮะ ถามมาได้เนาะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าคุณจะต้องรู้จักเกมแล้วก็ตัวละครเหล่านี้อยู่แล้ว แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ย เราจะ build defense ฮะ เราจะทำให้มันต่างออกไป ด้วยการไปเล่นเกม <laughs> คุณดูหน้าพวกนี้ดิฮะ คนดูรอยยิ้มของคนพวกนี้ดิฮะ เขาดูมีความสุขกันมากเลยนะฮะ
Boy, what the hell, boy?
โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็ผัดนะฮะที่เราเปิดคลิปไปเนี่ยก็นั่นแหละฮะอย่างที่เห็นเลยฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมของอ่าเป็นแฟนเกมด้วยกันเนาะเป็นแฟนเกมของเกมดังๆ ที่เราคงรู้จักกันอยู่แล้วแหละอืมโซนิกกับมาริโอซึ่งผมบังเอิญไปเจอมาซึ่งเกมมันก็นานแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องมาลองเล่นกันดีกว่าฮะวันนี้เรามีสามเกมด้วยกันเนาะเป็นมาริโอเกมหนึ่งอืมเนี่ย Mario 85 Non Profit อันนี้ไม่น่าเกี่ยว อีกเกมหนึ่ง Sonic PC แล้วก็เกมสุดท้ายเป็นเกมของ Sonic.exe One Last Round เนาะ มันก็ไปดูกันเลยฮะเริ่มจาก Mario เลยเนาะ เดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรแปลกๆว่ะ นี่เป็น Mario พี ซี Port ใช่ไหมนี่เป็น Original Demo ของเกมนี้นะอ่ะฮะ แต่ว่ามันมี ไซบอน แปดสิบห้า What the heck อ่าลูคัสดูเหมือนกับว่าเขาจะหาตัวเองเจอนะในอ่านรกใหม่จาก เอ็ม เอ็กซ์ หรือหรือเปล่า แล้วมีวงเล็บด้วยนะว่าอย่าโหลดเกมนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำเกมเกี่ยวกับเอ่อเกมหลัก What do you mean? โอ้ what the fuck man โอเคฮะไม่เต็มจออย่างที่ผมเดาไว้เลย มันทำให้เต็มจอได้ไหมเนี่ยอ่าฮะ ไม่ได้หรอคือต้องกระจอเล็กๆอย่างนี้เลยนะ โอเคฮะ มา ภาพอาจจะดู <laughs> ยืดยืดนิดนึงไม่เป็นไร เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าใน Mario แปดสิบห้า กด Z เพื่อเริ่มเหรอ อันนี้เป็นเครดิตนะฮะ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือกับ Mario Bot for crafting this amazing idea อ่ะฮะ อ๋อ เป็นคนที่ให้ไอเดียสินะ Mario Bot โอเค อ่าระวังด้วยล่ะ คุณจะต้องเล่นเกมนี้ในอะไร one setting you turn off your light wear headphone and say stay in the window mode for the best experience อ๋อ โอเค ผมรู้แล้วทำไมก็ถึงไม่ให้ไม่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 ให้เราเต็มจอ เพราะว่ามันต้องมีอะไรแปลกเกิดขึ้นกับเดสก์ท็อปกูแน่นอนเลย โอเคครับงั้นผมจะโชว์ไว้แล้วกันนะ ไม่ค่อยอยากจะโชว์ไอคอนเท่าไหร่ โอเค มางั้นเริ่มเลย จะจะขอบคุณอีกเหรอ เอ้ยเอาไว้ขอบคุณที่หลังก็ได้ ไปไปไปตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอโอเค โชคดี อืม เลือกอะไรไม่ได้เลย โอเค โวหนึ่งทับหนึ่งทำไมกูเขียวก็เป็นลูจิปะเนี่ย ใช่ไหม ว้าว ผมไม่เคยเล่นเกม original ของมาริโอเลยอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยมันต้องสุดยอดแบบอ่ะ เปิดมามันก็เอาเลยเหรอ ศูนย์แต้ม เฮ้ย เกมมันต้อง <laughs> ไม่มีมันเป็นอย่างนั้น โอ้โหหัวกูชนอิฐบล็อกไม่ได้ด้วย อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอเคเหยียบหัวแม่งเลยได้ศูนย์แต้มกูเล่นทำไมเนี่ยได้ศูนย์แต้มเหยียบหัวแม่งเลย เชี่ยเกม original ลูคัส ใครอ่ะ Who are you อุ้ย Who are you I'm fine thank you กูขึ้นข้างบนแล้ว <laughs> กูขึ้นข้างบนแล้วกูว่าข้างล่างไม่ปลอดภัย อืม อืม เพลงก็ยังปกติดีนะ อาจจะยินเพี้ยนไปนิดนึงครับแผ่นสะดุดไงเออตกล่อง เฮ้ยเกมหลักเป็นงี้เหรอ น่าเลยนะเนี่ยนะไปเล่นเกมหลักดีกว่าไหม <laughs> ไปเล่นเกมหลักดีกว่าไหมเราพอเกมนี้ดีกว่า โอ้โห ฟ้ามืดฟ้ามัวดิน ไอ้นี่ก็ขยันนะมืดขนาดนี้ไม่หากลับบ้านนอนวะ โอเคฮะจะถึงธงแล้วเหรออ้าว อะไรอะ innocent don't get you fair การไร้เดียงสาเนี่ยไม่ทำให้นายไปไปได้ไกลหรอกนะอ้าว what the fuck อู้ มึงใคร แล้วกูทำไง รัน โอ้ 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 โอ้ลิจี้นะโอ้ยเมื่อกี้มันเร็วแบบถ้าผมวิ่งมันจะมามาทันหรือว่าไอ้หัวเห็ดกระโดดแง่อืม คือธงมันแหลมใช่ไหมมึงโดนมึงมึงโดนชกกระเด็นเข้าไปคอไปโดนธงใช่ไหมงงว่ะ โอเคฮะต้องไปแล้วเราชื่อลูคัสใช่ไหมไม่ใช่ลุยจิไม่ใช่มาริโอ โอ้ยอ่ะ โอ้โห มึงเร็วจังอะ เร็วเกินผมต้องโดดแต่นี่เลยเหรอโอ้ หัวกระไดจุย ผมต้องโดดแต่นี่เลยผมว่านะ ว่าชนะยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ โดดโดดดิโอเคเฮ้ย ยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ มันเร็วเกินเมื่อกี้ผมพยายามวิ่งแบบสุดสุดตีนเลยนะหรือว่าผมผมต้องลงท่อ ลงท่อโอ้โหมันยังไม่ถึงตัวกูด้วยซ้ำ What do you mean ไอ้ what the hell What the hell ป้า เฮ้ยกด X ก็วิ่งได้ <laughs> โอเคกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วกด X ก็วิ่ง โอ้โหมึงสับมึงซอยมึงสับมึงซอยเก่งมากมาริโอกูไม่ใช่มาริโอคือใคร โอเค กด X เพื่อซอยจุได้ ไม่ใช่ซอยจุดิ กด X เพื่อวิ่งซอยได้ โอเค ไปเลยเงี้ยเงี้ยต้องขึ้นบนไว้ ต้องขึ้นบนไว้ ต้องขึ้นบนไว้จำไว้จำไว้ พอมีโอกาสได้ขึ้นบนอ้าวกูตาย แหม มาแต่ฟาก เฮ้ยต้องโอ้โหเชี่ยไม่มีเวลาให้กะเลย อืม <laughs> โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ กลัวกูจะรอด เอ้า ถามจริง มึงให้กูอยู่ทำไมอย่างนั้นน่ะมึงไม่วิ่งต่อเพื่อน ไปดิไปต่อไปต่อมึงจะหยุดทำไมเนี่ย เออ โอ้โห ยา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 ไอ ไอหัวเห็ดนี่มันตายไปกี่รอบไปเนี่ย โอ้ รัวๆ โอเคเราเนี่ยไม่ได้ไกลอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหมาเร็วเกิน เกินพี่ชายเกินไปแล้ว กลัวกูจะชนะกูเล่นด่านนี้มายี่สิบสามนาที ลูคัส ลูคัส ไม่สนุกเรื่องไง การเล่นเนี่ยฮะ ฉันเดาว่าพวกเราเนี่ยต้องมีใครสักคนชอบบ้างแหละ เกมนี้ยังไม่จบหรอกนะ จำไว้นะลูคัส อะ ฉันจะ ตามแกเสมอ อะไร โรคจิตแล้วขอบคุณที่เล่นเกมนี้ ความยาวของเกมไม่ถึงห้านาที ผมเล่นตายไปตอนนี้เล่นมายี่สิบสี่นาทีแล้วเพิ่งชนะ อ๋อเกม เป็น short demo ด้วยนะ So long ลูคัส ขอให้มีชีวิตที่ยืนยาวลูคัส นี่เป็นเวอร์ชัน demo นะฮะ และทำไมว่า always on the desktop mode ทำไมไม่เห็นจะมีอะไรแปลกเลย ผมก็นึกว่าจะมีอะไรที่มันเล่นกับแบบปกพื้นหลังผมแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะอืม ซึ่งเกมนี้เนี่ยออกมาได้ปีหนึ่งแล้วก็ยังเป็น demo อยู่ฮะขอบคุณมากเลยอ่ะเกมแรกจบไปเกมที่สองมาต่อเลย Sonic พี ซี มันจะเล่นในเรื่องที่ว่าเกมพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในเครื่องเกมเฉพาะใช่ไหมล่ะแล้วพอ port ไป พี ซี เนี่ยมันก็จะเกิด glitch เกิดแบบประมาณว่ามัน port พร้อมกับไวรัสอะไรประมาณนี้เออ อันนี้เป็น lore นะเป็น lore ของพวกเกมพวกนี้ โอเคไม่เต็มจออีกแล้ว นกฟริงกี้แปด Sonic Engine for Game Maker แปด โอเค โอ้ น่าเปิดอันนี้คือเปิดมาได้รู้เลยเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเปิดมาแบบแบบปกติก่อนอะไรประมาณเนี้ย แล้วกูต้องทำไงเนี่ย This music was made by John Khan with help of John Mayo Styling โอเค ต้องขึ้นตัวในเครดิตตลอดเลยสินะเกมพวกนี้ เทล ระดับพีทเวกีเวกี It's time for school โอ้ ไฮโซนอุ้ยเหมือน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 ตัว original เลยอะ เฮ้เราเล่นเป็นเทลฮะเก็บเหรียญ อันนี้มันเริ่มอะมันมันรู้เลยว่าหลอนแน่นอนอะเพราะงั้นเนี่ยอะไรอะเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไร โอ้ ได้อะไรวะเนี่ย โอเค โอ้โหเกมโซนิกของ ฮัลโหล อะไรเริ่มไปยังไม่ได้เท่าไหร่เลย เซตเอาละเอาละมันอ่านชื่อมันอ่านชื่อ administrator ผม โอเค แล้วไงต่อ อ่านไปก็อ่านไปเถอะอุ้ย What the heck นั่นมันเอ็กแมนนั่นมันหัวโซนิกนั่นมันหัวนักเคิลหรือเปล่าโอ้ย ไปละเทลเทลเทลทำไมเทลต้องเป็นคนรับเคราะห์ตลอดเลยว่าอยากจะรู้มากเลยไอ้พวกเกม แนวหลอนๆเนี่ย ยินดีต้อนรับกลับมานะ ใคร เทลหรือกู เอ่อ อ่ะจ้างหัวมันแล้วกัน โอ้ เดี๋ยวกูร้องไห้แล้ว เฮ้ยเสียงเพลงก็คุ้นว่ะ อ้าว เฮ้ยมันมันมันเหมือนกับไอตัว original ของอันแรกเลยที่มันเป็น Sonic.exe อ่ะ อันนี้ก็เหมือนนะเนี่ยนะ เออ เดินไปหาโซนิกเฮ้ย จ้าเลยเพื่อนกลับดีกว่า จำได้ไหมตายายยังจำได้ไหม จำนี่ได้ไหม ไหน ไหน อ่ะ Angel Island Zone What What do you mean วิ่งไปเพื่อนเทล เราจะดูหลังให้เอง เอ้า อะไรวะมึงให้ให้กูเล่นจริงปะเนี่ย เอ่อ คิดคิดยังไงเกี่ยวกับเกมนี้เหรอฮะ เอ่อคิดถึงวันเก่าๆไหม ไม่อะ โอ้ยโอ้โหไปไปเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง โดดก่อนแล้วโอ้ยโดดโดดโดดได้ไม่ดีด้วยอ่ะ อืม you can catch me boy I'm fat as fuck boy ตัวจริงมันเร็วกว่าเทลไม่ใช่เหรอวะทำไมวิ่งวิ่งตามไม่ทันวะเนี่ยมึงอ้อ What What do you mean อะไรผมผมต้องหยุดเหรอ อะไรวะกูตรวจลงไปแล้วกูแหวเลย โอเค เอ้า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเกมแนวนี้ใหม่ไอ้ อ๋อผมบินได้ โอ้โหแต่บินแล้วแม่งวิ่งช้าว่ะอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวมันก็แค่โซนิกมันวิ่งช้ากว่านายเพื่อน มันมันโดน nerf ปะเนี่ยนะปกติมันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ไปแล้ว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 ลงลงลง อุ้ย what โดนกินหาง ไม่ได้แล้วมาจุดเด่นมึงเลยไม่ใช่เหรอ วิ่งไปเพื่อน วิ่งโดดไม่ขึ้นแล้วว่ะ โดดไม่ขึ้นแล้ว อุ้ยล้ม ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหาพ่ออะไรวะเนี่ยเสียงอะไรให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ไม่มีอะไรเพื่อนลุกขึ้นมา ลุก อ้อ ไม่เห็นยังมีอะไรเลย โอเคกลับสินะ กลับทำไมวะ มึงหลอกกูปะเนี่ยเทียวนี่กูช่วยมึงนะ เอ้า ทางตัน โอ้ อ้อ จ้า ขอโทษสวัสดี จ้า อ้าว <laughs> ปิดเกมกูเลย โอเคมันบอกว่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ยต้องกดอีกรอบต้องเปิดอีกรอบ อือฮึลิกกี้แปดเหมือนเดิม โอ้ โอเค มันกลับมาแบบดั้งเดิม แล้วยังไง โอเค โอเคครับพี่ ขอโทษพี่ <laughs> โอ้ยจี โอ้ อะไรวะเนี่ยแล้วกูว่าเกมพังแล้ว เซกา ไม่โดนเซกาฟ้องเลยว่าจะทำอย่างเงี้ย This product is produced by the under license from Sega Entertainment โอเค เรียกว่าแล้วแค่นี้คือจบแล้วเหรอ คือกูเล่นต่อไม่ได้แล้ว ก็คือโดนลิขสิทธิ์ บิน ว่าแต่แฮกบ้า อะไรวะเนี่ย อันนี้คือจบแล้วเหรอ โอ้ยนี่ไง มีจดหมายขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย นายอยู่นั่นไหม ฉันหวังว่า นายจะอยู่นั่น อ่ะฮะ ถ้าเกิดว่านายอ่านนี่ ฉันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทัน This game อะไรสักอย่างเอ้ย I am God I am God นั่นคือพระเจ้า เอา ไม่สามารถหาไฟล์ user God you want to carve a new ใช่ เฮ้ <laughs> Hey I am God <laughs> I am God ยังไงต่อเนี่ยฮะ มันคือพระเจ้าแล้วมันยังไงวะ Jesus ทำให้ผมถูกหวยด้วย แน่ เอ็นฉันคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าให้นายรอก่อนนี้ก่อนนะ มันก็แค่เป็นจุดเริ่มต้น ทำไม กูจะเล่นเกมโธ่ ต้องมาบอก มีอะไรต่อไหม อุ้ย เล่นไม่ได้เลยอะจบแล้วอะ จีส จบแล้วแล้วผมลบอะ โอเคฮะเล่นไม่ได้แล้ว เอ็น ถือว่าจบไปอีกหนึ่งเกม แล้วทำไมพวกนี้ผมไม่เห็นเลยวะเนี่ย อ๋อนี่คือ gameplay ใช่ไหม อ่า เทลวิ่งไปเทลวิ่งกลับโซนิกพอร์ตเซกาอ่าฮะมีแจ้งเตือนขึ้นอ่านผมยังอ่านไม่รู้เรื่องเลยอะตอนแรกอะขออ่านดูก่อนแล้วกันนะเฮ้ยนายยังได้รูปเปล่าอ่ะเชื่อว่านี่จะจะจะได้ผลนะอ๋อมันมันมันทักคุยกับเราถ้าเกิดว่านายอ่านนี่เนี่ยฉันชื่อว่า My Tail Powder Power นะฉันเจอทางที่จะคุยกับนายได้แต่ว่าฉันไม่มีเวลาที่จะอธิบายตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือของนายมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อ๋อเทลเหรอเทลเทลพูดกับเราเหรอเกมนี้เนี่ย ด้วยเหตุผลบางอย่างอะนะฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนของฉันเนี่ยจากไปแล้วอย่างที่ไอหมอนี่มันซื้อเกมมาทุกอย่างก็เริ่มแปลกขึ้นทุกอย่างก็เริ่มน่ากลัวขึ้น นั่นคือพระเจ้าอ๋อและและในเกมมันได้ขึ้นว่าหยุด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  นั่นคือพระเจ้า โอ้ซิส นายไม่สามารถที่จะหลบหนีจากชะตากรรมของนายได้ โอเค ตึงจัดมาหาเกมสุดท้าย Sonic.exe One Last Round มาดูกันซิว่ามันจะเหมือนกับเมื่อกี้ไหมหรือว่าต่างออกไปขอให้ต่างไปได้กันนะโลโก้แต่ละอันนี่มึงเดือดเดือดเท่านั้นเลยอ่ะโอเคแล้วก็จอเล็กเหมือนกันด้วย อ้าวอันนี้เต็มจอผมมันจะเต็มจอได้แต่ก็จะเต็มจอไม่ได้หมายความว่าไงเนี่ย Not so simple Sonic World โอ้ ฮัลโหล หวัดดีอีกครั้ง เพื่อน ใครเพื่อนมึง
This is already somewhat repetitive.
อ่ะฮะ
So let's do this.
อะไรอ่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
One
หนึ่ง
last.
อ๋อ ครั้งสุดท้าย อะไร เฮียแต่ละเกมมึงหลอนๆนั่นเลยอ่ะแต่ละคน One last round อีกแล้วมึงปิดเกมกูอีกแล้ว อินดี้เนาะเดี๋ยวก็ปิดเกมกูเดี๋ยวก็เปิดเกมกู โอเค เต็มจอให้ด้วยขอบคุณมากเซกา โอ้ Jesus มันเริ่มแบบมันเริ่มแบบเหมือนกันตลอดเลยนะแบบมันจะมีอะไรแดงๆเนี่ยแล้วก็กลับโอ้ โห อุ้ย เลือกตัวละครได้เหรอ กูเลือกเอ็กแมนเนี่ยกูอยากเล่นเอ็กแมน โอ้ล็อกอยู่ เลือกยังไงวะ โอเคอ้าว โดนจับตัว เอ้ยเหมือนกันเลยอะ แต่อันนี้มันจะมีมอนอ้าวไม่ใช่วะเอ้ยมันมันมันหนีมันมันหนีอะไรสักอย่างไอ้เชี่ยเหมือนกันเลยปะเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิ มันเหมือนกันเลยอะ เหมือนมันหนีเหมือนมอนพวกนี้กำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ บางตัวก็ตายบางตัวก็หลุยอยู่อยู่รอด ดูดิ มันแตกตื่นกันมากเลยฮะเราต้องเข้าไปดูแล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น เชื่อว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่นอน เทลสัมผัสได้ เฮ้ยแล้วอันนี้คือให้เราเล่นแบบ ให้ให้เราเล่นมากกว่าที่คิดว่ะ อืม อ้าว โซนิกกินซอยจู้อยู่เหรอ แซ่บบอกอุ้ย มันจะมีภาพขึ้นให้เมื่อกี้นี้หวัดดีเพื่อนเก่า หวัดดี เอ้า ทำไมแต่ละคนมัน <laughs> มันน่าตบหัวกันเลยเว้ยมึงไม่คุยกันดีๆวะ มึงกินซอยจุ้ยกินไปเดี๋ยวกูไม่ว่าอะไรนะเว้ย เออมันก็โอ้ย what โอ้ กูรู้อะไรอ่ะ เหมือนมีครึ่งหนึ่งของตัวเราอ่ะเมื่อกี้โอ้โห เกือบไปแล้ว เนี่ย ไปไงอ่ะ ไปไงอ่ะ บินบินไปเอา โอเค ต้องบินไปแล้วฮะไม่งั้นไม่ได้แล้ว ไม่ได้บินไปก็ไม่ได้อยู่ดี เทียวมีใบอะไรไหม ไปกูเข้าไป งั้นกลับก็ได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โบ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 ชิวชิว โอ้ อะไรอะขาเข้นมีขาเข้นด้วยเหรอ โอ้ อะไรภาพมันเหมือนมันจะขึ้นแต่มันก็ไม่ขึ้นวะ
You know, this looks somewhat simple.
นายรู้อะไรไหม เรามาเอาอะไร let's put in the date เอาเอา เอาชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันขยับเอาเอาเอาเชี่ยโอ้ยออกมันบั๊กออกมันไม่ได้บั๊กดิมันมันจงใจ calm down calm down bro chill chill แต่ละเกมผมมันก็มีไอเดียที่เจ๋งนี่นะผมชอบอีนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครอะ ต้นไม้ อ๋อ โซนิก โอ้ โอ้โหคราวนี้เต็มจอเต็มจอเลย เต็มจอเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมัน <laughs> มันยืนอยู่เมื่อกี้ อยากจะบินมากกว่ามันมันมันจับเราด้วยมันมันไม่ให้เราบิน เอ้า อ้อ
Some things never
มีอะไรบางอย่างไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ โอ้โห Hide and Seek Hide and Seek กูไปแล้ว กูไม่ hide แล้วกูวิ่งอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย run แล้วกู run แล้ว run and seek อย่างเดียวตอนเนี้ย โหมันดูเดือดกว่าเกมเกมก่อนมากเลยอะ โอเค บิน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 ไปเพื่อนมึงไม่อยากได้ก็บินไป นี่มันตาบอดอ๋อมันโดนมันโดนจ้วงตาเมื่อกี้นะ ไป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 เพื่อนเพื่อน ยอมแพ้ โอเคโอเค แค่นี้เองเพื่อนไม่เจ็บหรอกไกลหัวใจอยู่ โอ้ ไอฉากมันดูใช้ได้ว่ะเกมเนี้ยใช้ได้กว่าเกมก่อนมากนะเกมก่อนมันดูเอ้ยเดี๋ยวหมอโซนิกด้วยวะเนี่ย หน้ามันเหรอ ทำอะไรกับหน้า มึงใส่ศัลยกรรมปะเนี่ย ฮะ โอเค โอ้ โอ้มางั้นเลยเหรอ แล้วกูว่าอยู่อย่างงี้มัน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 จะไล่กูปะนั่นไงโอ้โห ชีส นี่มันลาสพากัส เอีย ทีไวรัส เอว กูไม่ได้ไม่ได้ วิ่งวิ่งเพื่อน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 โอ้ เชี่ยอันนี้ดูดีกว่าอันก่อนเยอะมากเลยอะ อุ้ย โอ้
You know, you were just
นายรู้อะไรไหม
last time.
เอ่อ
Why don't you try again?
just so slow as last time why don't you try again อืมโอ้มันปลดตัวใหม่ให้เล่นด้วยก็คือเทลกูแตกไปแล้ว Jesus โอ้ยโดนดึงแล้วข้างล่างนักขึ้น Data Select มาเลย พี่มาเลยน้องรูปหล่อคนนี้โอ้โอ้โอเค อย่าตกอีกเลยขอร้อง เออ ไม่เร็วขนาดนั้น อย่ารีบร้อนสิ อยู่แคนรันโซน ทำไมเทลมันมาอยู่ในเอ้ยทำไมนักเคลื่อนมันมาอยู่ในเหมือนคล้ายๆโรงงานวะ บอกได้ว่ามันทีมกันกับเอกแมนนะ กับไอ้นายหัวไข่เนี่ยนะ อืม ไม่มีทางหนีให้แกหรอก โอ้ มึงมามาเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย สัตว์กูนักขึ้นนักคนเลยนะเว้ย เรื่องต่อตีเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทำไมยิ่งกิ้งเหมือนมันยิ่งช้าวะ ควรจะเร็วไม่ใช่เหรอ โอ๊ย อุ้ย ใครส่องใครส่องดูผมอยู่อ่ะ นี่มันมุมมุมมองอ้าว แปลกๆกูแปลกๆแล้วมีใครส่องกูดูอยู่อยู่ วิ่งไปเพื่อนอย่าไปกลัวโอ้ เจอนายแล้ว อะไร ต้องปีนสินะ ปีนดิเพื่อนปีนปีน อ๋อนี่เราพยายามวิ่งแบบตามโซนิกอยู่เหรอ จะต่อยมาอะไรบ้านนี้นักเคลื่อนแม่งตัวเปิดวะมันไม่กลัวเลยดูดิ หน้าเหมือนก็อยากมันโกรธมากมันอยากจะต่อยมากเลยเนี่ย ปีนเถอะเพื่อนนะ ปีนปีนปีน มึงมึงคือจุดเด่นของมึงเลยไม่ใช่เหรอปีนอะ มามึงจะมาก็มาเถอะมากูก็ต่อยหน้าแม่งเลย ทำอะไร เร็วๆเออ อ๋ออุ้ย เทล โอ้ อ้าวทำไมมันกลับมาเทลเหมือนเดิมวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ลองดูดิ หวัดดีเพื่อนเก่า หมดแล้วเหรอ แค่นี้เองเหรอ ขอไปดูก่อนแล้วกันว่าคนที่เขาทำ Let's Play เป็นยังไง
I remember this game.
เดี๋ยวนะทำไม There is no escape เรื่องของเขาไปยังไปต่อได้วะเนี่ย
Oh,
ผมผมโดนขังอยู่ในห้องบล็อกสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่เขาเหมือนจะว่าเขาจะหนีได้เหรอปีนละปีน
no.
ละ
Wall is the high. I don't know. Um, die here. Oh, what's this?
เฮ้ย
What's happening here?
มาเจอตรงนี้เฉย อุ้ย
What the hell are you?
นั่นดิ โอ้ what อุ้ย
What the hell, bro? I should not be here. What do you mean? And the game just crashes.
อุ้ย
Dot exe.
<coughs> ทำไมผมไม่เจออย่างนั้นน่ะ โอ้โห โอเค แต่ว่าก็ถือว่าไม่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแล้วป่ะ อืม พูดตามตรงเลยนะถ้าต้องมาเล่นเกมอย่างนี้เนี่ยกูไปเล่นเกมธรรมดาดีกว่า เชี่ย โอ้ เหมือนจะสั้นแต่ก็ไม่สั้นซะทีเดียวฮะ ก็โอเคถือว่าจบไปกันสำหรับสามเกม fan-made เนาะ เป็นแฟนเกม แฟนเกมแนว horror ของโซนิกแล้วก็มาริโอ ก็ ถือว่าโอเคนะ อืม ก็ได้เห็นอีกรูปก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเกม เอ่อ แนวน่ารักที่เอามาทำเป็นแบบเก็บเป็นเก็บเป็นแนวแบบ horror ก็มีฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้แย่อะไร แต่แต่แต่กูติดอยู่กับมาริโอนี่แม่งแทบจะครึ่งชั่วโมงอะ <laughs> อุ้ยยากไปไหนเนี่ย ก็สำหรับคุณที่อยากไปลองเล่นดูก็ Link ใต้ในคลิปเลยฮะแล้วก็สำหรับตัวของเกมจอยเนี่ย ถือว่ายังมีแฟนเกมอีกเยอะมากเลยนะที่มาหาเราเล่นดูได้เนาะไม่ได้มีแค่แฟนเกมของอ่ามาริโอแล้วก็โซนิกอย่างเดียวมีแฟนเกมของอื่นด้วย มีไททันมีอ่าเทล มีไททันแล้วก็มีโซนิกแล้วมันก็มีแค่แค่นี้แหละอืมก็สำหรับคนที่อยากไปลองหาเกมเล่นดูเนี่ยก็ Link ใต้ในคลิปเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แต่ละเกมนี่มึง เกิน ถ้าถ้าเกิดว่ามึงจะเอาเกมเถื่อนมาได้เจออย่างนี้นะ กูเสียเงินซื้อเกมแท้ดีกว่า
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.